สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมปฐมกาลนะครับบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สามสิบ ถึงข้อที่ สามสิบแปด นะครับก็เป็นตอนที่โมเสสเองนั้นได้พูดถึงนะครับ จุดกำเนิดของสองเผ่าสองหรือว่าสอง ชุมชนนะครับก็คือคนโมอับกับคือคนอัมโมนนะครับว่าสองกลุ่มนี้มาจากที่ไหนมาจากที่ใดนะครับต้นกำเนิดอยู่ที่ใครเป็นคนที่จุดแห่งการต้นกำเนิดนะครับและโมเสสเองก็เล่าว่าต้นกำเนิดนะครับของทั้งสอง เชื้อชาตินี้นะครับก็มาจาก ลูกสาวของโลทนะที่เข้าหาโลทและเพื่อที่จะต้องการให้เชื้อสายของโลทเองนั้นเนี่ยที่จะไม่สูญไปนะครับและการกระทำแบบนั้นก็เป็นสิ่งที่ โดยปกติแล้วก็ไม่ ควรมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับแต่นั่นคือสิ่งที่ ทั้งลูกสาวทั้งสองคนเองนั้นก็หาทางออกนะครับในการที่จะทำให้ พงพันธุ์นะครับหรือรักษานะวงตระกูลของบิดาของตนเองไว้ก็ทำในสิ่งที่ ไม่ได้เหมาะสมหรือไม่ได้ถูกต้องในเวลานั้นและก็เป็น จุดแห่งการเริ่มต้นของเชื้อสายของโมอับและอัมโมนต่อมานะครับและสองเชื้อสายนี้สองกลุ่มนี้ก็กลายเป็นศัตรู กับชนชาติอิสราเอลในอนาคตนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเองได้เห็นภาพอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่าโมเสสต้องการให้พวกเขาเองนั้นเนี่ยให้ชนชาติอิสราเอลได้เห็นภาพของ ชนชาติของเขาคืออิสราเอลนะครับที่ถูกเลือกออกมาและถูกชำระให้บริสุทธิ์และเป็นชนชาติอันบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับซึ่งก็จะถูกรายล้อมนะด้วยชนชาติที่ไม่ได้นับถือพระเจ้าและแม้บางชนชาติที่ดูเหมือนว่านับถือพระเจ้าแต่ก็เป็นชนชาติที่กลับกลายมาเป็นศัตรูกับอิสราเอลเพราะว่าพวกเขาเองนั้นเดิน หรือเลือกทางที่ไม่ถูกต้องหรือเลือกทางที่ผิดไปจากพระประสงค์ของพระเจ้าสิ่งนี้ทำให้เราเองนั้นได้เรียนรู้อะไรครับทำให้เราเรียนรู้ว่าชีวิตของเราเองนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าที่พระองค์นี้ไม่ได้เพียงแค่ให้เราเองนั้นบอกว่าเราเชื่อในพระเจ้าแต่พระองค์ปรารถนาให้เราเองนั้นเชื่อฟังพระองค์และรักษาชีวิตและเลือกวิธีการนะครับในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามวิธีการของพระเจ้าไม่ใช่ตามความคิดของตนเองไม่ใช่ตามใจของตนเองและหาทางออกนะครับซึ่งมันก็จะนำไปสู่สิ่งที่ชั่วชั่วร้ายมากกว่าเดิมนั่นเองหนุนใจพี่น้องนะครับว่าการที่เราจะตัดสินใจเลือกวิธีการที่จะทำอะไรในชีวิตของเราขอให้เราเลือกในวิธีการของพระเจ้าโดยวิธีการอะไรครับโดยการที่เราเริ่มต้นในการอธิษฐานกับพระเจ้าอธิษฐานแล้วหลังจากนั้นเราเองนั้นไปตรวจสอบพระวจนะของพระเจ้าอธิษฐานถึงสิ่งที่เรากำลังขอคำตอบจากพระเจ้าหรือวิธีการจากพระองค์และมองดูคำตอบจากพระคัมภีร์คำตอบจากพระวจนะของพระเจ้า ไม่ใช่คิดเองเออเอง แต่ให้เราคิดสอดคล้องไปจากไปกับความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้านั้นขอหนุนใจพี่น้องและเตือนสติเราทั้งหลายที่เราจะวางความคิดของเราอยู่ภายใต้นะครับความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าและใช้วิธีการที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่เป็นวิธีการของตนเองหรือวิธีการของโลกนี้นะครับเพราะมิฉะนั้นเนี่ยเรากำลังกลายเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่ต่อต้านพระเจ้าหรือเรากำลังเป็นศัตรูกับความจริงของพระเจ้าแม้ว่าปากของเราจะบอกว่าเราคือคริสเตียนเราคือคนของพระเจ้าแต่ถ้าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยใจแห่งการเชื่อฟังกระทำตามวิธีการของพระเจ้าเราเองนั้นก็กำลังเป็นศัตรูกับพระเจ้า เพราะฉะนั้น เราจะไม่เป็นศัตรูกับพระเจ้าเองไหมครับแต่เราจะดำเนินชีวิตนะเป็นมิตรสหายหรือและเดินไปกับพระเจ้านะครับร่วมกันกับพระองค์ด้วยชีวิตที่เราเชื่อและเชื่อฟังกระทำตามพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องที่เราจะรักษาชีวิตของการเป็นผู้เชื่อด้วยการเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์และดำเนินชีวิตตามวิธีการของพระองค์ในวิถีแห่งความชอบธรรมที่พระเจ้าได้สบถนำเราเข้ามาอยู่ในวิถีนี้ขอพระเจ้าได้อำนวยพระพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ